อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ท่อนนี้400,000 บาท
400,000 บาทครับ
ในเวียดนาม
ใช่ครับสวัสดีครับ ในเวียดนาม
ครับ
ตัวนี้เลยที่ว่าให้ไอ้นั่นนะให้เกษตรกรไปด้วย
ครับ
เดี๋ยวนะให้ดู นี่ครับ ทีมนี้นี่คนไทยทั้งนั้นเลยเนี่ย ท่านสนอปลูก20,000 ต้น
อ๋อสนอเทียนทองเหรอ
สนอไม่สนอที่ไอ
ไม่ใช่ไม่ท่านสนออยู่ที่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์เป็นตำรวจใหญ่เลยแหละ
อ๋อ
ข้าราชการตำรวจ
อ๋อสนอเทียนทองยัง
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
โอ้เป็นนายพันละ
อ๋อยังมี
ใช่
ใน
อันนี้คุณสนอ
ท่อนนี้นะ
ท่อนนี้400,000
อืม
นี่คุณสนออันนี้พอเลี้ยงคิดที่ปลูก12,000 ต้นอ่ะ
ครับ
เนี่ย12,000 ต้น เขาก็ปลูกกันแต่ละคนเนี่ย
ขายนะ
3,000 5,000 ต้นทั้งนั้นเลย
ซอง
เยอะ ตัวเนี้ยนะครับ ไปดูเฟอร์นิเจอร์ ดูอันนี้ไม้ตัวเนี้ย400,000 บาท อันนี้ใช้เวลาไอ้18 ปี ต้นนี้นะครับ อายุ18 ปี เนี่ย อันนี้คือคนไทยไม่เห็นเนี่ย
ครับครับ
ผมก็ถ่ายทอดก็นั่นแหละที่ว่าไอ้ไลฟ์สดนะ
ครับ
มันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่
ยังไม่เยอะเท่าไหร่ที่จริงอยากให้ไปเห็นเองท่านใดสนใจนะ
ใช่ใช่
วัด
สนใจไปได้ไปดูได้24,000ค่าเดินทาง แบบทุกอย่างเลย24,000นี่อยู่กินทุกอย่าง
เวียดนาม
จนกับค่าเครื่องบินทุกอย่างครบเลย
อืม
มันจบเลย
เดี๋ยวค่อยไป
ใช่
แต่ว่าบางทีนี่ถ้าสมมติ
เพิ่งไปมาวันนั้นนี่
ใช่
ครับ
ไปไม่ได้
เวียดนาม
เดี๋ยวไปรอบหน้าพี่
อ่า
แต่ไป
อันนี้
โทรหา
เรื่อง
ไม่ได้ไปเที่ยวนะ
ใช่ใช่ไป
ไปดูงานอย่างเดียวเลยตลาดอย่างเดียวเลย
อันนี้ไปนี่ แล้วปกติเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นค่าที่จ้างเขาเข้าไปดูพูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้เปิดเป็นไม่ได้เปิดให้ใครเข้าไปดู
โอ้
มันจะเป็นความลับ
อืมใช่ใช่
ครับ
เพราะมันตัวนี้มันเป็นธุรกิจไง
ไม่ใช่คนในคงไม่ให้ดู
ไม่ใช่คนใน
คือไม่ถึงเราต้องมี
และเขาเป็น business partner ของเราคือเขาต้องการไม้เราต้องการไม้เราก็บอกว่าในไทยเขาปลูกเราปลูกไปเป็นล้านกว่าต้น ตอนนี้ก็5-6 ล้านต้น สนใจจะซื้อไหมถ้าสนใจซื้อต้องให้คนที่ปลูกเนี่ยไปดูงาน เขาก็เลยยอมให้ไปดู แต่เราก็ต้องจ่ายเงินเขาอยู่ดีประมาณนั้นคือจ้างเขาไปดูนะอันนี้ก็เลยเนี่ยผม
ประมาณนี้แหละประมาณถึง
นี่เลยนี่
ยัง
ให้ไปเห็นแบบ